เรื่องราวประวัติศาสตร์สงครามเรื่องหนึ่งที่เป็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นจริงๆในบ้านเมืองของเราแม้ในปัจจุบันนี้ก็ยังพอมีให้หลงเหลือเค้าโครงแบบนั้นให้เห็น อาชญนิยายเรื่องจริงเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นสัจธรรมแห่งสงครามคือ ทหารสละชีพเพื่อชาติส่วนคนเห็นแก่ตัวสละชาติเพื่อชีพ สิงห์ทะเลทรายเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ยี่สิบหก วันซาเลนคุณสั่งให้ร้อยเอกเจริญถอนกำลังกลับมาได้เลยนะครับท่านผู้กองท่านผู้กองครับอาวุธเวียดนามเฮงสำรินที่ยึดมาได้นั่นน่ะถ้าพวกผมจะขอเก็บเอาไว้ใช้งานไม่ทราบท่านผู้กองจะขัดข้องอีกไหมครับไม่ขัดข้องหรอกคุณวันซาเลนอาวุธพวกนี้คุณยึดได้ในเขตเขมรไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นทหารไทยไม่เกี่ยวดีกว่าคุณเอาไปเถอะคุณเอาไปเลยแล้วอาหารกับยารักษาโรคนั่นล่ะคุณเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน ตอนนี้ผมให้คนของผมขนไปซ่อนไว้ในถ้ำที่ภูด้านหลังดงอังเกลิมนั่นแหละครับในถ้ำแล้วไม่กลัวเจอศัตรูค้นเจอเหรอไม่กลัวหรอกครับตรงนั้นเป็นถ้ำเล็กๆมีทางเข้าแค่คนคนเดียวมุดเข้าไปได้หาไม่เจอหรอกครับถ้าไม่รู้จักที่มาก่อนเราพรางแล้วก็ปกปิดอย่างดีครับคุณสะสมของพวกนี้ไว้เยอะไหม ก็พยายามอยากได้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นั่นแหละครับตอนนี้คาดว่าใช้ได้ไปนานๆราวสามเดือนครับอาวุธล่ะแล้วตอนนี้มีแจกจ่ายให้กับทหารของคุณครบทุกคนหรือยังยังเลยครับท่านผู้กองยังขาดอีกประมาณสองร้อยกระบอกกระสุนก็หายากเหลือเกินครับเท่าที่มีอยู่ก็ต้องใช้อย่างจำกัดมากเลยครับงั้นเหรอแต่เท่าที่เห็นนะพวกคุณยิงอย่างกับไม่จำกัดสักเท่าไหร่เลยนะมันก็ต้องรบอย่างนี้แหละครับท่านผู้กองเมื่อเริ่มเปิดฉากการยิงแล้วก็ต้องยิงให้หนักไม่งั้นกดหัวข้าศึกไม่อยู่ต้องยิงให้รุนแรงต่อเนื่องถ้าเราหยุดมันได้เราก็ชนะครับ อืมใช่สิแล้วถ้าชนะคุณก็มีโอกาสยึดอาวุธศัตรูได้อีกก็เท่ากับถอนทุนคืนเออแล้วกลุ่มกู้ชาติของคุณเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศเหมือนกลุ่มอื่นๆเขาบ้างหรือเปล่าไม่เลยครับผมใช้อาวุธของศัตรูนั่นแหละครับรบกับศัตรูพอเพียงหรือคุณวันซาเลนไม่พอก็ต้องทำให้มันพอขึ้นมาจนได้แหละครับแต่ถ้าขาดแคลนจริงๆเราก็หยุดปฏิบัติการสักระยะหนึ่งจนกว่าจะพร้อมแล้วเริ่มกันใหม่อืมก็ดีนะนี่แหละที่เขาเรียกว่ากองโจรล่ะถูกต้องตามหลักการเป๊ะเลยแล้วอาวุธจากฝ่ายศัตรูเนี่ยคุณมีวิธีการยึดยังไงส่วนใหญ่ก็ยึดเอาแบบที่เห็นนี่แหละครับบางครั้งก็ซุ่มโจมตีขบวนส่งกำลังบำรุงหรือเข้าตีค่ายยึดคลังอาวุธกระสุนกันเลยหรือไม่ก็รับอาสามาจากกลุ่มกู้ชาติกลุ่มอื่นๆโดยที่เขาให้อาวุธกับกระสุนเรามานะครับแล้วเราก็เข้าโจมตีแทนครับโอเคแล้วการที่คุณยึดอาวุธจากศัตรูนั้นคุณรบชนะทุกครั้งเลยหรือไงก็ไม่หรอกครับท่านผู้กองแต่เจ็ดในสิบครั้งเราชนะครับก่อนเข้าโจมตีเราต้องดูให้แน่ซะก่อนว่าเราต้องเป็นฝ่ายได้เปรียบถ้าเห็นว่าไม่เหมาะเราก็ไม่โจมตีครับคุณได้เปรียบเจ็ดในสิบครั้งเลยเชียวเหรอครับท่านผู้กองเราต้องทำให้ได้เปรียบเท่านั้นครับเราถึงจะรบถ้ายังไม่มีโอกาสได้เปรียบเราจะคอยเกาะติดไว้เฉยๆครับศัตรูเผลอเมื่อไหร่เราถึงจะเริ่มเมื่อนั้นอืมมันก็ยุทธวิธีเดียวกันกับผกคในเมืองไทยเมื่อก่อนนะกองโจรก็ต้องรบแบบนี้แหละจนกว่าฝ่ายรัฐบาลจะอ่อนกำลังลงแต่ถ้ารัฐบาลไม่อ่อนกำลังลงกองโจรก็ต้องอ่อนใช่ไหมหรือไงมด ไม่ทราบสิคะในโรงเรียนทหารเขาไม่ได้สอนวิชาการรบแบบกองโจรเหรอคะถึงต้องมาเรียนเอาแถวนี้ เอ้าทำไปทำมามาเลี้ยวเข้าเรื่องพี่เป็นนายทหารจับสลากอีกจนได้ <coughs> เอ้าทำไปทำมามาเลี้ยวเข้าเรื่องพี่เป็นนายทหารจับสลากอีกจนได้เปล่าเลยพี่มดไม่ได้พูดเรื่องนั้นสักหน่อยพี่พูดของพี่เองนะคะเออพี่พงพันธ์คะทางกองกำลังเขาจะมารับตัวพวกขนสินค้าเถื่อนกับของกลางนี้เมื่อไหร่คะอืมเปลี่ยนเรื่องเร็วดีนี่เรา เอ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนตอนนี้ล้อหมุนออกจากกองกำลังแล้วคาดว่าภายในสองชั่วโมงคงมาถึงทำไมเหรอหรือว่าจะกลับบ้านแล้วไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะทสปชไม่เบื่ออะไรง่ายๆหรอกพวกเราพูดจริงทำจริงแล้วก็เป็นคนจริงเสมอเอ่ยวาจาคำใดแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จหมายความว่ามดกับพรรคพวกจะยังอยู่ช่วยพี่จับไอตัวการลักลอบตัดไม้กับย้ายหลักเขตนี้ต่อไปใช่ไหมค่ะพี่รบกวนพี่มากไปไหมล่ะไม่เลยมดตอนนี้รู้สึกว่าพวกพี่ได้รับผลประโยชน์อะไรตรงนี้อะไรเยอะแยะจากทสปชไม่น้อยเลยนะอย่างแรกก็คือข้าวห่อฝีมือทสปชอย่างที่สองก็เรื่องข้าวสารอย่างที่สามกวนอารมณ์อย่างที่สี่ทำให้พี่เสียสมาธิแล้วก็อย่างที่ห้าพอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่สองอย่างก็พอแล้วมดไม่มีอย่างที่สามสี่ห้าอะไรนั่นหรอกเอาเป็นว่าพวกมดน่ะตั้งใจทำให้พวกพี่พอใจประทับใจแล้วก็ภูมิใจที่ทสปชได้มีโอกาสสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติ พี่พงษ์พันธ์คะมีแผนทำอะไรที่พลเสียบรรเจิดยังไงต่อไปพี่คิดอะไรไว้แล้วหรือยังคะก็คิดเหมือนกันแหละมดแต่ยังคิดไม่ออกเรื่องนี้พี่ว่าเราต้องหาหลักฐานมัดให้ถึงตัวมันเลยนะเอาชนิดคาหนังคาเขาจนมันไม่กล้าปฏิเสธถึงจะเอามันอยู่ พี่คิดจะใส่น้ำมือเจ้าหน้าที่ตำรวจในตาพระยานี่ไหมคะเรื่องนี้ไม่มีปัญหาหรอกมดใช้ก็ได้หรือถ้าไม่ใช้สั่งตรงมาจากกองปราบก็ยังไหวเรื่องนี้คงไม่ใช่ตำรวจทำแต่ฝ่ายเดียวหรอกมันต้องมีทหารกับหน่วยงานอื่นเข้าร่วมด้วยถึงเวลานั้นตำรวจคงไม่กล้าเข้าไปซุกใต้ปีกเจ้าพ่ออิทธิพลไหนๆแน่ขืนตุกติกมีหวังออกจากราชการติดคุกหัวโตอีกต่างหากสาธุขอให้เป็นอย่างนั้นจริงเถอะพี่มดกลัวแต่จะเป็นมวยล้มต้มคนดูจับแพ้มารับบาปแทนเสียก็เท่านั้นตัวอย่างมีเยอะแยะพี่คงไม่หรอกมดเขาก็คงว่ากันตามหลักฐานพยานมากกว่าถ้าหลักฐานอ่อนมันก็รอดไปเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องหลักฐานเนี่ยเราต้องทำหลักฐานให้แน่นอนชนิดดิ้นไม่หลุดเห็นทีต้องอาศัยฝีมือทสปชอีกซะแล้วได้ไหมมดได้ค่ะพี่พงษ์พันธ์ต้องการหลักฐานอะไรบอกมาเลยมดว่ามดมีคนพร้อมค่ะโอเคดีมากถ้างั้นมดต้องสั่งให้ป้าแช่มพยายามจับตาดูความเคลื่อนไหวของเสี่ยบรรเจิดอย่าให้คลาดสายตาเป็นอันขาดเรื่องนี้ป้าแช่มทำอยู่แล้วค่ะค่ายงานของเราคอยย้ำเตือนแกอยู่เสมอตลอดเวลาพร้อมกับสอนวิธีการทำงานแบบสายลับให้เสร็จสรรพแล้วได้ผลดีทุกครั้งไม่หมดได้สิคะหน่วยเหนือรู้ข่าวความเคลื่อนไหวอย่างตรงเป้าทันเวลาถูกต้องอืมถ้างั้นเสี่ยคนนี้ก็น่าจะถูกเก็บไปเสียตั้งนานแล้วทำไมยังลอยนวลอยู่ได้อีกล่ะเรื่องชั่วๆแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแถมเกิดมานานแล้วด้วยเรื่องนี้พี่พงษ์พันธ์ต้องไปถามเจ้านายของพี่เองค่ะมดไม่ทราบหวังว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารคงไม่มีเล่นนอกเล่นในเหมือนอย่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นๆนะคะเพราะคนที่เนี่ยก็เหลือแต่ทหารเท่านั้นแหละที่เป็นที่พึ่งแหล่งสุดท้ายว่าไงครับผบ.ร้อยสิงห์ทะเลทรายพอจะให้ประชาชนตาดำๆพึ่งได้หรือเปล่าเจ้าคะได้สิจ้าโถใครจะกล้าทอดทิ้งประชาชนสวยๆอย่างนี้ได้ คนละเรื่องกันเลยพี่พงพันธ์พี่พงพันธ์มดอยากให้ทีมงานของพี่จัดการขั้นเด็ดขาดกับไอ้เวียดนามเดืองนำหวานนั่นเลยสักทีพี่พอจะมีทางทำได้ไหมคะทำไมไอ้คนคนนี้มันร้ายแรงนักเหรอค่ะร้ายมากด้วยค่ะเราติดตามพฤติกรรมของมันนะแล้วก็สืบสภาพพฤติการมันมานานจนกล้ายืนยันได้ว่านายเดืองนำหว่าคนนี้เป็นสายลับให้กับเวียดนามในเขมรคอยรายงานข่าวทางการทหารในพื้นที่ชายแดนด้านนี้ทั้งหมดเป็นฝ่ายจัดหาสิ่งของเครื่องใช้สำหรับการส่งกำลังบำรุงต่อกองทัพเป็นแกนนำพวกเวียดนามอพยพในเขตปราจีนบุรีเรี่ยไรเงินจัดส่งไปให้หน่วยทหารที่ทำการรบในเขตพระตะบองเสียมราชนอกจากนี้มันยังเป็นตัวการสำคัญในการกักตุนสินค้าเพื่อขึ้นราคาอีกด้วยค่ะพฤติกรรมนี้มันทำมานานหรือยังตั้งแต่เขมรยังไม่แตกจนเดี๋ยวนี้มันก็ยังทำอยู่ค่ะแล้วมดรู้ไหมทำไมเจ้าหน้าที่ที่นี่ถึงไม่จัดการอะไรลงไปสักอย่าง ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็พอจะรู้เหตุผลของเขาค่ะแต่ส่วนเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารซึ่งมดเองก็เคยรายงานพฤติกรรมของนายเดืองนำหว่าไปให้หมดแล้วทำไมถึงไม่จัดการอะไรสักอย่างที่พี่ถามมาเนี่ยข้อนี้มดไม่ทราบค่ะมดอยากให้พี่จัดการยังไงกับมันดับศูนย์สิคะเอาไว้ทำไมให้หนักแผ่นดินไทยคนแบบนี้มันน่าเลี้ยงน่าอุ้มชูนักเหรอคะมันเป็นยวนอพยพที่ไม่ได้หนีภัยมาหรอกค่ะแต่มันเข้ามาด้วยเจตนาเข้ามาเป็นสายลับคอยบ่อนทำลายโดยเฉพาะค่ะพี่พงพันธ์มีทางทำได้ไหมคะได้งั้นพี่ก็ทำสิคะหาเรื่องฆ่ามันเลยเอางั้นเลยเหรอมดก็งั้นสิคะถ้าพี่พงพันธ์ทำสำเร็จนะรับรองได้เป็นขวัญใจคนตาพระยาทั้งอำเภอเลยล่ะพี่คนที่เนี่ยเขารู้พฤติกรรมมันดีแต่ไม่มีใครมีปัญญาจัดการอะไรกับมันก็เท่านั้นแหละแล้วเจ้าหน้าที่บ้านเมืองละมดมดจะเอาเขาเหล่านั้นไปไว้ที่ไหนไม่ข้ามหน้าข้ามตาเขาเหรอช่วยไม่ได้นี่คะพี่พงพันธ์เอางี้สิพี่ตีแผ่พฤติการของมันกับพวกข้าราชการที่อาศัยเกาะใบบุญมันเป็นแหล่งทำกินซะเลยอย่าถึงขนาดนั้นเลยมดเดี๋ยวโดนข้อหาหมิ่นประมาทก็เรื่องมันเป็นเรื่องจริงนี่คะเอาล่ะไม่เป็นไรพี่มีทางออกถ้าผลการสอบไอ้เดืองนำหว่าพาดพิงไปถึงข้าราชการคนไหนทางการก็จะเรียกข้าราชการคนนั้นมาสอบสวนเองหลังจากนั้นค่อยว่ากันไปตามเหตุและผลเป็นไงแบบนี้ไหวไหมไม่สะใจค่ะพี่ใจเย็นสิจ๊ะเป็นผู้หญิงใจร้อนเดี๋ยวไม่สวยนะช่างมดไม่สนหรอกมดไม่ใช่ผู้หญิงสวยอยู่แล้วใครว่าคนตาบอดนะสิที่บอกมดไม่สวยเอ้านั่นคุณวันซาเรนมีข่าวอะไรกันลัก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 เชียว ครูวรภาจำเป็นต้องหยุดตัวเองขอนวงใหญ่ใส่หน้าผบร้อยสิงห์ทะเลทรายแล้วค้อนขอดอยู่ในใจ คนตาบอดจะรู้ได้ไงว่าใครสวยหรือไม่สวยพูดอะไรพิลึกจริง หันไปมองทางทิศที่เขาคนนั้นมองอยู่ก่อนเห็นผบพันเขมรกู้ชาติกึ่งเดินกึ่งวิ่งเข้ามาหา ข่าวเวียดนามครับท่านผู้กองว่ามาเลยทหารเวียดนามสองร้อยคนกำลังชุมนุมกันอยู่ในดงอังเกลิมครับสองร้อยคนมีรายละเอียดอะไรอีกไหมคนของผมที่นั่นรายงานมาว่ามันชุมนุมกันเฉยๆครับอยู่กันแบบพักผ่อนไม่มีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนที่บุกเข้ามาในเขตไทยเลยครับชุมนุมพักผ่อนเอ๊ะแล้วมันมาทำไมกัน